จากกรอบคิดวิถีการดำรงชีวิตอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งมีการพิจารณาถึงเรื่องปัจจัยนะครับในการดำรงชีพทุนในการดำรงชีพ 5 ด้าน แล้วก็กลไกเชิงสังคมนะครับที่เราได้ร่วมวิเคราะห์กันมาแล้ว ขั้นตอนต่อไป เราจะนำไปสู่การคิดยุทธศาสตร์ การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศด้านการเกษตร ซึ่งเครื่องมือที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์ในครั้งนี้ เราจะใช้เครื่องมือ SWOT Analysis คือการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งโอกาสและอุปสรรคสำหรับการ พัฒนายุทธศาสตร์ด้านการเกษตรของชุมชน ซึ่ง SWOT จะประกอบด้วย ตาราง 4 ช่องนะครับ ช่องแรกจะพูดถึงจุดแข็งนะครับ ช่องที่ 2 จุดอ่อน ประเด็นจุดอ่อนและจุดแข็งจะเป็นการวิเคราะห์ชุมชนนะครับ ในส่วนของโอกาสและอุปสรรคนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการวิเคราะห์ปัจจัยภายนอกที่เกี่ยวข้อง ข้อมูลเหล่านี้เราจะได้จากข้อเท็จจริง ซึ่งวิเคราะห์และรวบรวมไว้ในส่วนของปัจจัย ทรัพยากร และกลไกเชิงสถาบัน ในส่วนของการวิเคราะห์กระบวนการง่ายๆ คือ ในส่วนของจุดแข็งนะครับ ซึ่งเราจะวิเคราะห์ในเรื่องของทรัพยากรบุคคล ทุนนะครับ และทรัพยากรที่มีอยู่ อย่างกรณีของทรัพยากรบุคคลในจุดแข็ง เราอาจจะมีทรัพยากรบุคคลที่มีความรู้ความสามารถนะครับ มีทักษะในการดำเนินงานในด้านที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาด้านการเกษตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดแข็งของชุมชนได้ ในขณะที่จุดอ่อนจะวิเคราะห์ในประเด็นเดียวกับจุดแข็งนะครับ ในกรณีของทรัพยากรนะครับ จุดอ่อนชุมชนเราอาจจะไม่มีกองทุนหรือไม่มีงบประมาณ หรือทรัพยากรที่จะดำเนินงาน เพื่อการปรับตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นจุดอ่อนได้ ในส่วนโอกาสและอุปสรรคเราจะมองออกไปนอกชุมชนนะครับ ว่าในการปรับตัวด้านการเกษตรณปัจจุบันนะครับ มีโอกาสอย่างไรบ้าง อย่างเช่น โอกาสในเรื่องของกระแสสังคมนะครับ ตัวอย่างก็คือคนในสังคมสนใจเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดการใช้สารเคมี ในส่วนของอุปสรรคส่วนนี้เราก็จะมองอุปสรรคจากภายนอกที่จะส่งผลกระทบ หรือว่าเป็นตัวขัดขวางต่อการพัฒนาเรื่องการเกษตรของชุมชน ตัวอย่างเช่น อุปสรรคด้านทัศนคติและความเชื่อจากบุคคลภายนอก ซึ่งมองว่าระบบไร่หมุนเวียนเป็นระบบที่ ทำลายป่า ก็จะกลายเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาหรือการดำเนินงาน ซึ่งข้อมูลในการที่จะนำมาวิเคราะห์ แล้วก็กำหนดลงทั้ง 4 ประเด็นในเครื่องมือ SWOT Analysis ครั้งนี้ ควรจะเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นจากการวิเคราะห์และก็กลั่นกรองมาแล้วนะครับ ภายหลังจากเราวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ร่วมกับชุมชนแล้วก็จะมีการทบทวนทำความเข้าใจให้กับสมาชิกที่เข้าร่วมการประชุมและพัฒนาแผนครั้งนี้ได้เข้าใจทั้งหมด หรือจะมีประเด็นเพิ่มเติม ในประเด็นต่างๆ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ในการวิเคราะห์เพื่อพัฒนายุทธศาสตร์นะครับเราเลือกแนวทางโดยการใช้โอกาสเป็นตัวตั้งและโอกาสมาควบคู่กับจุดแข็งและจุดอ่อนที่เกิดขึ้นในชุมชนของเราในประเด็นแรก นะครับโอกาส บวกกับจุดแข็งอย่างกรณีเช่นว่า ในสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ผู้บริโภคสนใจ ผลผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับในขณะที่จุดแข็งของชุมชนของเรา เนี่ย ถ้าจากการวิเคราะห์พบว่าเรามีความรู้มีเทคโนโลยีและมีทรัพยากรที่จะสามารถผลิต ผลผลิตทางการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเราก็สามารถที่จะพัฒนายุทธศาสตร์หรือกำหนดยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการ ดำเนินงานด้านการพัฒนาเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้เราอาจจะมียุทธศาสตร์ในหลากหลายประเด็น ในส่วนของโอกาสบวกกับจุดแข็งได้ อีกแนวทางหนึ่งนะครับเราใช้โอกาสเป็นตัวตั้ง และพิจารณาในส่วนของจุดอ่อนซึ่งเราจะพบว่าแม้ชุมชนของเราจะมีจุดอ่อนในด้านของการพัฒนาการเกษตรอย่างเช่นเราขาดความรู้ขาดทักษะในเรื่องของการพัฒนาเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเราก็สามารถที่จะ ดำเนินงานยุทธศาสตร์ที่จะแก้ไขในส่วนของจุดอ่อนและใช้โอกาสนะครับในการทำงานเพื่อทำให้ประสบผลสำเร็จและนำไปสู่เป้าหมายที่เรากำหนดได้เราก็จะมีประเด็นที่หลากหลายซึ่งสามารถจะนำมาพิจารณากำหนดยุทธศาสตร์ในการทำงานของชุมชนได้เช่นเดียวกัน โอกาสและจุดแข็งมากำหนดยุทธศาสตร์เราได้ยุทธศาสตร์อยู่2ข้อคือ A1 และ A2 ในขณะเดียวกัน เรานำโอกาสและ จุดอ่อนของเราเพื่อมาพัฒนายุทธศาสตร์ได้ที่ A3 นะครับหลังจากนั้นเราจะนำยุทธศาสตร์ไปสู่การวางแผนการปฏิบัติงานนะครับ ในกิจกรรมขั้นต่อไปคือเราก็จะระดมร่วมกับผู้เข้าร่วมประชุมเพื่อกำหนดกิจกรรมที่สำคัญนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรภายใต้ยุทธศาสตร์เหล่านี้นะครับอย่างเช่น A1 นะครับถ้าสมมติเรายุทธศาสตร์ในเรื่องของการพัฒนาระบบน้ำเพื่อ ปรับปรุงด้านการเกษตรนะครับกิจกรรมที่เราจะต้องดำเนินการอาจจะมีตั้งแต่การวางแผนการจัดการน้ำการพัฒนาระบบน้ำรวมถึงการวางแผนการใช้น้ำร่วมกันในชุมชนซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมย่อยลงมา เราก็จะมาวิเคราะห์ต่อว่าในประเด็นของกิจกรรมแต่ละกิจกรรมนั้นชุมชนมีศักยภาพในการทำได้หรือณปัจจุบันชุมชนยังไม่มีศักยภาพในการทำซึ่งเราอาจจะใช้สัญลักษณ์ในการกำหนด อย่างเช่นถ้ากิจกรรมที่เราทำได้ก็จะเขียนเครื่องหมายถูกกิจกรรมที่เรายังไม่สามารถทำได้ณปัจจุบันเราก็เขียนเครื่องหมายกากบาทไว้ ภายหลังเราวิเคราะห์ว่ากิจกรรมไหนที่ชุมชนมีศักยภาพและสามารถทำได้เลยในแต่ละกิจกรรมนั้นเราจะทำเมื่อไหร่นะครับซึ่งในส่วนของการทำแผนส่วนนี้เราก็อาจจะมอง แบ่งช่วงระยะเวลาเป็นช่วงเดือนช่วงไตรมาสช่วงปีนะครับตามความถนัดหรือความเหมาะสมของ ชุมชนนั้นๆ ยกตัวอย่างเรากำหนดเป็นไตรมาสนะครับ อย่างเช่นกิจกรรมที่ A1.1 เราจะทำในไตรมาสที่ 1 แล้วก็กำหนดแผนไป ในลำดับถัดไปนะครับ เพื่อเราพิจารณาว่าในการทำแผนในแต่ละกิจกรรมนั้น เราจำเป็นจะต้องมีใครบ้าง หน่วยงานหรือองค์กรไหนบ้างที่จะต้องมาสนับสนุน หรือเราจะต้องทำงานร่วมกับหน่วยงานใด อย่างเช่นตัวอย่างแรกนะครับ กิจกรรมที่ A1.1 นะครับ เราจะทำไตรมาสแรก และหน่วยงานหรือองค์กรที่เราจะต้องประสานงานและทำงานร่วมด้วย ก็อาจจะเป็นเกษตรอำเภอนะครับ เราก็ให้ระบุลงไปเลยว่าในแผนของเราเนี่ยเราจะต้องทำงานและประสานงานร่วมกับทางเกษตรอำเภอ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการ ทำยุทธศาสตร์ แผนงานแล้วก็การระบุแผนงานว่าเราจะต้องทำงานร่วมกับใครเมื่อไหร่อย่างไรนะครับสำหรับการดำเนินงานสู่เป้าหมายในเรื่องของการพัฒนาด้านการเกษตรของชุมชน เพื่อการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการพัฒนาแผนชุมชนด้านการเกษตร เพื่อการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ซึ่งขั้นตอนทั้งหมดจะนำไปสู่การได้มาซึ่งแผนการพัฒนาชุมชนเกษตร เพื่อการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และเป็นแผนที่เกิดขึ้นจากการมีส่วนร่วมของชุมชน และสอดคล้องกับบริบทของ ชุมชน และสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในแต่ละชุมชนนั้นๆ และเป็นกระบวนการ ที่ทำให้ผู้เข้าร่วมได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง และเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน